สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะแนะนำเมนูอาหารเสริมสำหรับเด็ก 6 เดือนขึ้นไปนะคะ โดยเราจะ มีส่วนผสมดังนี้นะคะ ก็คือแอปเปิลนะคะ แอปเปิลนี่เรา ปอกเปลือกแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ประมาณครึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วก็ข้าวโอ๊ตนะคะ ประมาณเศษ3/4คัพนะคะ แล้วก็นมนะคะ นมที่ลูกเราดื่มประจำนะคะ ประมาณ 6 ออนซ์นะคะ แล้วขั้นตอนวิธีการทำนะคะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เมื่อน้ำเดือดดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ข้าวโอ๊ตลงไปนะคะ ใส่ข้าวโอ๊ตเสร็จแล้วเราก็ใส่แอปเปิลลงไปได้เลยนะคะ บางท่านอาจจะเอาแอปเปิลไป ผัดกับ เนยเค็มก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่า วันนี้จะไม่ใช้เนยนะคะ โดยจะต้มทั้งหมดรวมกันเลยนะคะ เราจะใช้เวลาต้มประมาณสัก 30 นาทีนะคะ เมื่อครบ 30 นาทีแล้วนะคะ เราก็เอา ส่วนผสมนะคะที่เราต้มไว้นี่นะคะ ไปใส่ในเครื่องปั่นนะคะ แล้วใส่เครื่องปั่นนะคะ ตอนนี้เราก็เอานมมาผสมได้เลยนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ ในเครื่องแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปปั่นนะคะ เมื่อเราปั่นเสร็จแล้วนะคะ จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ผสม ตอนที่เราปั่นนี่เราเอานมผสมไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอามาใส่ในนี่นะคะ เครื่องทำน้ำแข็ง ไอตัวทำน้ำแข็งนี่นะคะ ใส่ในช่องทำน้ำแข็งนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถที่จะเก็บไว้ได้นานนะคะ เผื่อคุณแม่ท่านไหนที่ไม่ค่อยมีเวลาทำอาหารให้ลูกนะคะ เมื่อเราจะ นำมาป้อนลูกนะคะ เราก็แกะใส่ ไปอุ่นในไมโครเวฟนะคะ หรือไม่ก็หม้อก็ได้นะคะ